สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมกันใน Gamer Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ตอนอะไรนะ map
สกาย
Skywars ตอนที่2กันนะครับ วันนี้เราก็จะมา ไปเกาะอันนู้นกันนะฮะนู่นนู่นนู่น พวกเราก็เล่นไปแล้วติดนึงนะฮะ เล่นหลังไม้นะครับ
ไม่มีอย่าง
โอ้ยเสียวตกอ่ะ
ขออุดตรงนี้ก่อน
โอ้ยเสียวฮะ
ก็ยังเรายังไม่มีงบที่จะทำแบบนี้ไง สอง
โอเคนะ
อาจจะแบบหลังไม่อาจจะมาขุดนะครับทำเฟิร์มแล้วขุดนะ เดี๋ยวขอทำดาบก่อนกันนะ เฮ้ยมาเราอยากใช้กินเฟืองนะ อันนี้ผลผลิตธัญพืชเลยนะครับ ใช่ไหมพบ อุ้ยมีแจ้เกิดเว้ย
ใช่เหรอแจ้เกิดเหรอ
เออ
เยี่ยม อย่าฆ่าแจ้นะมอส ตอนนี้มีไก่เกิดแล้วนะตัวแรก monster ตัวแรกนะคือแจ้ฮะ
เด็ก ใช่ แจ้เด็กคืนป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูขังแจ้ไว้ในไอ้นี่เล็กๆก่อนแล้วก็ดีกว่ามันตกเอาเปล่า
เอาดิ สัตว์นี้ไม่โง่ไอ้สัตว์ เฮ้ยตรงนี้ก็มีแจ้ตัวหนึ่งเว้ย
เดี๋ยวพามันกลับมาด้วยปุ๊บกูจะ
เฮ้ยมาอัดต้นไม้ตัวนี้อย่าตัดนะเว้ย
เฮ้ยไม่ตัดแล้วจะเอาไม้ที่ไหน
หรืออย่าตัดอย่าตัด
พามันลงอุ้ยโอ้โหแกกับแจ้จะตกลาวาแล้ว
ไอ้แกะเกิดเหรอเยี่ยม
เออ แจ้สองตัวเกิดครับ ปุ๊บมีซีดป่ะ
ซีดไหนวะ
เอาง่ายๆมันเรียกชื่อว่าอะไรวะ
เหล็ก
ไม่ใช่
ที่ไก่ที่
ที่ปลูกอ่ะโอ๊ยก็เลยไอ้แจ้มันจะตก
อ๋อสีเหรอตรงนี้มีต้นข้าว
เสียตกว่ะ
มือกดชิปติเฮีย
ของในนี้มีอะไรบ้าง อุ้ยมีซีดลูกซีด
ก็ดีเลย งั้นให้ตรงนี้เป็นที่ทำข้าวเอาปะล่ะ
ไม่ได้ดิเราต้องเอาพวกนี้ย้ายไปที่นั่นหมดเราไม่ได้มาอยู่ถาวร เชื่อกู
เฮ้ยแต่เราว่ามีอยู่ดีอย่างนี้ดีเลยนะเว้ยมอสมันก็จะได้แบ่งเป็นคนละ กันตกนะครับ เฮ้ยแจ้มึงอย่าตกนะเว้ย
กูขุดแตงโมเลยเปล่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งตก โหยกลัวไอ้เชี่ยแจ้แม่งตกมา โอเคมาถึงผิด
ที่อยู่ตรงนี้ไม่หมดเถอะ นะ
เอาแจ้
ที่ทำไมมันมีป้ายวะอ๋อมันให้เราตั้งชื่อป่ะ
ไม่ใช่ตรงนั้นคือที่ทำ หมออยากคุดเลยอยากคุดเลย
ป้าย มันมีป้ายนะ ทำไม
อยากคุดเลย
ไม่กู ไม่เอาทำสุดเรียบร้อย
เฮ้ยหายไปไหนวะ
เกาะนี้ขอตั้งชื่อก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะถ้าเกิดจะเป็นเสียงก็สามารถตั้งชื่อกันได้เกาะนี้ชื่อว่าอะไรดี
เฮ้ย pickaxe กูหายไปได้
ไอ้ที่ไม่ใช่พังเหรอ
เออ pickaxe กูพังไปแล้วนี่หว่า กูขอทำนะ
ไอ้ที่นี้ว่ายาก ยากจริง
เขาอยากให้ของพวกเราไปไหนเกาะไหน
แล้วก็ตรงนี้หรือไม่ก็ตั้งชื่อนั้นเลยไง
ปรับ
โอเค ลากแห่งงานเห็นไหม ลาก แกพวกนี้มันกำลังเดินไปตามทาง
เออไง ก็ดีแล้วล่ะ
แกนี่กูเอาเตาปิ้งไป
สีที่เอ้ยพวกแตงโมเรา ภารกิจนี้เราก็เสร็จแล้ว
เอาของกลับมาเลย
เฮ้ยมอส
เอ้า
ตายเลยวู้
กูจะเปิดกล่อง มีของปะของปะของไม่หายนี่หว่าหรือไป
ของ เกือบไอ้สัตว์
อะไรคนที่ไม่ใช่เจ้าของเขาไม่มันจะไม่หาย กูขุ
เฮ้ยเดี๋ยวหญ้าแม่งโตแล้วเว้ย
ดต้นนี้ไปเปล่าแล้วก็ปลูกใหม่
เออไงไอ้แจ้ลงมาแล้ว โอเค เอ้ยแจ้สองตัวแม่งมาตรงนี้เลยเว้ย
แล้วกูให้ซีดกับมัน ให้มันปั๊มก่อนเอ้ยข้าวโตแล้วว่ะ ไอ้ต้นไม้โตแล้วว่ะ
นะ
ที่ถ้าเกิดเราเจออะไรแม่งก็เหมือนโคตรดีนะ กูลองปลาไข่
บอกแล้วทำอย่างเงี้ยดี
กูลองปลาไข่ก่อน
เดี๋ยวก็รอให้โตพวกหญ้านะ
นี่แกะแม่งจะดันกูลงลาวา
เฮ้ยไก่กูหายไปไหนอีกตัวหนึ่ง
ว่าไก่มันกูกลัวมันตกลาวามาก
กูก็ว่างั้นอะแต่ไก่พวกไก่แม่งไม่โง่ขนาดนั้นหรอก
ขนาดมันยังเดินได้เลยนะ
เออ
กูเก็
มันเดินยังมันเดินไต่สะพานได้เลย
บต้นอ้อไว้
เฮ้ยแกะแม่งตกลงไป
ใช่อะ ตกไหน
ตกตรงเนี้ย
ตายปะ
ไม่ตายอ่ะ
ไม่ตาย
เฮ้ย แกะแม่งฉลาดสัตว์รัสเซียว่ะ
รัด หิวะ
เห็นกูเองอะ
ไอ้ของนี่จะเอาให้เพื่อนเอาไปขุดเลย
แค่นี้ภารกิจอันที่2ก็เสร็จ
แต่ว่าเราจะยังไม่จบนะเพราะเราจะไปเกาะอีกเกาะนึงเลย
แบบ ไอ้ไก่
ไปเกาะ
ขอ พวกแกะมันตกตรงนี้ไว้
นี่ เรายังไม่ไปดูเลยไอ้เปิดข้างล่างมันมีของดี เราไปดูได้ไหม
มึงก็ไปทำก่อนเลยแล้วกูขอทำตรงนี้ก่อน กูไก่ไม่จะตกไอ้เหี้ย ไอ้พวกแม่งมีที่เดินกันหน่อย
อีเฮียไม่อยากตายตรงเนี้ย ไม่มาอยู่ที่ขุดของกูไอ้แก
หรือมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้โหไม่มาอยู่ตรงนี้ กูกลัวมันตกลาวาไม่เกินแล้วมันให้ไข่เราได้นะ แล้วก็ให้อาหารเราได้ กูรู้
ออกไปมันยังไม่ได้เลย ฝนตกโคตรแรงอ่ะ ออกจากบ้านไปเหลียวอ่ะ ฟ้าร้องตุงตุงตังตัง ฝนตก ให้บอลเลย
ถามค่ะไม่มี
เปล่าสัญญาณไม่มี
สัญญาณไม่มี เกี่ยวด้วยเหรอบางครั้งสัญญามันก็ไม่มีจริงๆนะพวกนะ
ดีนะ อ้าวเจ๊
จะตั้งหาชื่อเจชื่อโมโม่จังอะ
โมโม่จังคืออีกตัวหนึ่งเว้ย
เราได้ไม้มาเยอะ มันคือ ไม่ต้องออกแล้ว
โอเคนะเราทำต่อ เหมือนเดิมครับ part แรกถ้าใครขี้เกียจดูนะฮะ ตรงนี้ก็เลื่อนไปเลย
ไม่อาจจะไม่ต้องรีบก็ได้เพราะว่าเราอยู่
เห็นไอ้เย็ดไป
แต่ก็ไม่อยากจะเสียว่าแต่ไม่ได้เสียนะ ไม่ได้
เอาดิ
ทองเนี่ย
เอาไปดินี่คือภารกิจอยู่อันหนึ่งนะครับ เอามาไว้ที่นี่นะแล้วปลูก
ภารกิจไม่ใช่เหรอมันคือยังไงอ่ะ
ภารกิจ
มันไม่ใช่ภารกิจ
ไป
มันคือเรียกว่าไง
ยังไง
มันคือนั่นน่ะ achievement น่ะ
เออ
ไอที่เวลาทำได้เราจะขึ้นบนหัวใช่ป่ะในคอมอ่ะหรือว่าในโทรศัพท์มันยังไม่ ไอ กูเจ็บ กูทำไมมันงอปากไปดิ
ขอโทษนะฮะ อะไรเนี่ย
ผมขอพูด พูดให้กูก่อนนะครับ เชี่ยแจ้พวกนี้อยากตายวะ ชอบมาเดินตัดหน้ากู
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ว้า ช่วยด้วย ไอ้เหี้ย
อะไร
ปุ๊กของที่เก็บมาจากก่อนนะหายหมด ก็น้ำมันไหลมาแล้วทำให้กูตกใจ
ชื่อ คุณเอาไปขุดเหรอ
ไม่รู้กูขุดอยู่ดีๆจะดีที่พิกแอดไม่นี่ปุ๊กใกล้หน่อย ของกู
มีแล้ว
หายแล้วฟุกอุ้ยซอมบี้มาเกิดด้วยหมาหมาอุ้ย ไอ้ creeper เกิดมาปุ๊บ ไอ้ที่จิ๊บหายแล้วโอ้โหกูตกกอง
โอ้
ไอ้เหี้ยกูจะไม่คุยของเหี้ยฟุกอีกเลยอ่ะ แม่งไอ้เหี้ยกู
อะไรมึงอะไรไอ้สัสเอ้ย
ชิบหายแล้ว
เราค่อยเสกเราค่อยเสกกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอ หลังไมค์แล้วไปเสกนะฮะ มันเป็นอาชีพเน้นจริงๆนะครับเราไม่ต้องหาก็ได้
นี่หา
หายไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรนะ กูบอกไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรไม้กู6 อันไปหมดเลยกูไปขุดไม้อีกฝั่งเกาะไปแล้วไม่ใช่ไหม เอาขอไปด้วย ขอไปเยอะโอเค
ชุ
หายัง
มาแล้ว
ก็มันบังอยู่ต้นไม้บังแล้วมันก็ไม่มีไง
โอเค
อุ้ยโอ้โหเกาะไปหมด
นะ
พอเจอระเบิด
โอเคมาแล้วนะ
พอเจอ creeper ระเบิดปุ๊บ โอเค
เมื่อกี้มีปัญหาเรื่องอะไรสักหน่อยนะ
เอกา นี่
นะครับ แน่
โอ้กูต้องมาตัดใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย เตะหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอ้โหเฮียแล้วไปโอ้ ไอ้เฮีย น้ำแม่งไหลได้ใจจริงๆ กลับมาใหม่นะ กูได้แอปเปิลมาอันนึง
เสียงเลย
เสียงอะไรพวก
ไก่เหมือนได้เสียงไก่ตายไงก็
ไม่ใช่นะ
เออ ไม่ได้เสียงก็
มันร้องอ่ะ เดี๋ยวผมขอพูดไป10 อันนะเพื่อทำเอา
มาไปกินเลยนะลูกมันหมดเย็นไม่อร่อยนะ โอ้
โอ้ย แป๊บ อันนี้อาจจะต่อไม่ได้นะครับ เพราะรู้สึกจะติดไฟภารกิจนิดหน่อยต้องไปกินข้าวใช่ไหมปุ๊บ โอเค ถ้าวันนี้นะครับก็ขอบายไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วครับผมครับ